ป้ามัยข้าวแกงใต้นะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีแกงไตปลา
โอ้
คั่วกลิ้ง
ไตปลาคั่วกลิ้ง มีแกงไตปลา
คั่วกลิ้งหมู
โอ้ยทำน่ากินทุกอย่างเลยเนาะอันนี้อะไรเอ่ย
ครับแล้วก็อันนี้แกงเผ็ดฟักไก่
เป็นแกงฟัก
ใช่ใส่เลือด
ใส่นู่นนู่นนู่น
อันนี้ขนมจีนน้ำยา
ข้นเลยเนาะเป็นสูตรทางใต้แซ่บเผ็ดนะคะ
ใช่ เนี่ย แล้วก็อันนี้หมูหวาน
เผ็ดไหมเผ็ดเผ็ดพอดีพอดีอ๋อเผ็ด
เผ็ดครับ อันนี้เผ็ด
ก็แซ่บๆเนาะ
อันนี้หมูหวาน
อันนี้หมูหวาน
อันนี้แกงเนื้อ
สูตรทางใต้โอ้แกงเนื้อมะเขือพวงคนก็ชอบนะคะ
เนื้อมะเขือพวง แล้วก็ อันนี้แกงเหลืองปลาซาบะ
แกงเหลือง
ใช่ใช้เป็นปลาใช้ปลาซาบะ
อ๋อแกงสูตรใต้ แล้วก็มี
แล้วก็อันนี้พะโล้ขาหมู
พะโล้ขาหม
ใส่เต้าหู้
ู ร้านก็น่านั่งนะคะ ร้านอยู่ตรงไหนอะคะ
เลยชาลิฟขับมา200 เมตรครับ
อ๋อ อยู่ที่อำเภอ
ปากช่องครับ
ปากช่องนะคะ โคราชนะคะ นี่พ่อค้านะคะ น่ากินสุด ป้ามัยข้าวแกงใต้นะคะ อันนี้ข้าวราดแกงสองอย่างนะคะ แกงเนื้อมะเขือพวง แล้วก็หมู เขาจะมีผักน้ำพริกอันนี้ให้กินฟรีนะคะ
ใต้แท้ต้องมีผักน้ำพริกกะปิ
ของใต้ต้องมีผักเยอะๆ หลากหลายชนิดนะคะ ใครชอบก็เลือกเอานะคะ สั่ง
มัน
กับข้าวอย่างเดียวแล้วก็กินน้ำพริกก็ได้ประหยัดนะคะ
ประหยัด
อร่อยค่ะ
ใส่ข้าว
ขนมจีนแกงไตปลานะคะ มีมาพร้อมผัก แล้วก็ผักอันนี้ด้วยค่ะ
ผักแพรวด้วย
ผักหลากหลาย อร่อยนะคะ แนะนำค่ะ มีไอติมกะทิด้วยค่ะ